ตับคั่งไขมัน หรือที่หลายคนเรียกว่าไขมันพอกตับ เมื่อโภชนาการเกินทำให้เกิดพังผืดในตับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่ากำลังเป็นโรคนี้ ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมทสอบถามกับอาจารย์แพทย์สาขาวิชาโรคทางเดินอาหาร ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และกรรมการบริหารสมาคมโรคตับแห่งประเทศไทย ถ้าเราตับคั่งไขมัน จะมีอาการแสดงให้เรารับรู้ยังไงบ้างครับ
โดยทั่วไปอาการของโรคตับคั่งไขมันเนี่ยเรียกว่าไม่น่าจะมีอาการใดๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดหลังจากทราบ พอคุณหมอวินิจฉัยว่าสงสัยว่าท่านจะมีโรคตับคั่งไขมัน คนไข้หลายส่วนก็จะกังวล เกิดความวิตก ส่วนใหญ่ก็จะบ่นว่าเริ่มเจ็บชายโครงด้านขวาบ้างละแน่นท้องบ้างละอึดอัดจุกเสียดบ้างละเหล่านี้ไม่ใช่อาการของโรคตับคั่งไขมัน โรคตับคั่งไขมันส่วนใหญ่ไม่มีอาการ
การตรวจวินิจฉัยว่าเป็นโรคตับคั่งไขมัน หรือไขมันพอกตับที่รับรู้ได้จากการตรวจสุขภาพประจำปี ส่วนแรกคือค่าตับ
กรณีที่ไม่มีอาการใดๆเลย ส่วนใหญ่ทราบโดยการตรวจเช็คสุขภาพร่างกายประจำปี ค่าตับ AST และ ALT ลองไปดูในสมุดคู่มือนะครับ 2 ตัวนี้มักจะขึ้นเกินกว่าค่าปกติ ค่าปกติจะอยู่ที่ประมาณสัก 40 ยูนิตต่อลิตร ค่าทำงานตับที่ขึ้นส่วนใหญ่ในโรคตับคั่งไขมันเนี่ยมักจะสูงประมาณไม่เกิน100 ต้นๆ สมมุติค่าตับท่านสูงมากเลย เช่น 5 เท่า 10 เท่า 200-300 อาจจะไม่ใช่จากไขมันตับอย่างเดียว มักจะต้องมีสาเหตุอันที่ 2 ร่วมอยู่ด้วย เช่น คนที่ใช้ยาอาหารเสริมอะไรมากๆ ก็อาจจะเป็นการแพ้ยา หรือยาเหล่านั้นทำให้ตับอักเสบ หรือท่านอาจจะมีประวัติดื่มแอลกอฮอล์หรือท่านอาจจะมีไวรัสตับอักเสบ B หรือ C ร่วมด้วย อันนี้คุณหมอที่ดูแลต้องมองหาสาเหตุร่วม
ส่วนที่ 2 การตรวจช่องท้องก็อาจช่วยให้พบโรคตับคั่งไขมันได้
อัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนบนใช้คลื่นเสียงตรวจตับ เนื้อตับที่ขาวจากภาพอัลตราซาวด์ก็คือตัวไขมันที่แทรกเข้าไปในเนื้อตับนั่นเอง คุณหมอก็จะซักประวัติเช่น การดื่มเหล้าเบียร์ที่มากเกินไปไวรัสตับอักเสบ B C ถ้าไม่มีเหล่านี้พอจะสันนิษฐานได้ว่าน่าจะมีโรคตับคั่งไขมัน
แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ไปตรวจสุขภาพจะสังเกตสัญญาณตับคั่งไขมันได้ยังไงครับ
สัญญาณสำคัญประการแรกก็คือถ้าตัวเองเป็นเบาหวาน แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอที่ดูแลเช็คเรื่องตับค่าตับอักเสบอย่างน้อย1ครั้งต่อปี อันนี้จะช่วยตัวเราเองด้วย ช่วยคุณหมอด้วยช่วยกันเตือน
คนที่ไม่มีโรคประจำตัวใดๆเช็คโรคตับคั่งไขมันได้จากน้ำหนักตัว
ถ้าท่านไม่มีโรคใดๆเลย แต่รู้สึกน้ำหนักเริ่มขึ้นเร็วประมาณ 5-10 กิโลกรัมใน 1 ปี ถ้าเมื่อไหร่ขึ้นผิดปกติไม่ดีละ
การดูดัชนีมวลกายก็ช่วยเช็คสัญญาณตับคั่งไขมันได้
คนที่เริ่มน้ำหนักเกินหรืออ้วนให้ลองคำนวณน้ำหนักที่เป็นกิโลกรัมหารด้วยความสูงที่เป็นเมตรยกกำลังสองเช่นน้ำหนักท่านอยู่ที่ประมาณสัก 67 กิโลกรัมสูง 1.7 เมตร ท่านก็เอา 67 ตั้งหาร 1.7 ยกกำลังสองจะได้ประมาณสัก 22-23 คือค่าดัชนีมวลกายที่ปกติ ถ้าของท่านคำนวณและเกินจากนี้ไปยิ่งมาก ยิ่งเป็นความเสี่ยงต่อการเกิด จะมีเครื่องไม้เครื่องมือพิเศษอีกชุดหนึ่งที่ใช้ตรวจว่าเป็นรุนแรงมากหรือน้อย เครื่องมือดังกล่าวก็คือ Transient Elastography เครื่องตรวจไขมันตับ ใช้เครื่องส่งคลื่นตรวจคล้ายๆอัลตราซาวด์เลยเข้าไปที่สีข้างด้านขวา ที่เป็นบริเวณของตับสัก 10 ครั้ง แล้วก็จะวัดเป็นค่าเฉลี่ยออกมา ใช้เวลาจริงๆไม่เกิน 5 นาที ปลอดภัยเหมือนอัลตราซาวด์เครื่องนี้จะบอก 2 ค่าครับ ค่าที่ 1 คือบอกปริมาณไขมันในตับคนธรรมดาเนี่ยมีไขมันตับประมาณ 10% ถ้าหากท่านมีไขมันเกิน 60% คือ 6 เท่าขึ้นไป ตัวตับท่านมักจะมีความรุนแรงของโรคละอันที่ 2 ก็คือมันจะบอกค่าพังผืดตับ ค่าปกติจะไม่เกิน 6 หน่วยกิโลปาสคาล ถ้าท่านมีค่าสูงจาก 6 ขึ้นไปยิ่งมากเท่าไหร่ ตัวตับหรือพังผืดตับก็จะมีความรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น
สำหรับกลุ่มที่ควรตรวจคัดกรองหาตับคั่งไขมันมี 3 กลุ่ม
กลุ่มที่ 1 ตรวจสุขภาพและค่าตับผิดปกติ โดยท่านไม่มีประวัติดื่มแอลกอฮอล์หรือไวรัส ควรตรวจหาสาเหตุเรื่องของตับคั่งไขมัน โดยทำเองก่อนดูว่าดัชนีมวลกายท่านเกินหรือเปล่า กลุ่มที่ 2 ถ้าหากท่านเป็นเบาหวานที่รักษามานานเกิน 5-10 ปีแล้ว โดยเฉพาะกลุ่มที่ควบคุมเบาหวานได้ไม่ดี คุณหมอบ่นบ่อยๆ ควรตรวจหาโรคนี้ กลุ่มที่ 3 ท่านอาจจะน้ำหนักปกติ แต่ท่านมีญาติสายตรงคือคุณพ่อคุณแม่ มีโรคไขมัน หลอดเลือด เบาหวาน ท่านอาจจะมีกรรมพันธุ์ที่เกี่ยวข้อง เพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นกลุ่มเสี่ยง
จะทำอย่างไรเมื่อเราตับคั่งไขมัน ติดตามได้จากชัวร์ก่อนแชร์อีกตอนหนึ่งนะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนและพิมพ์ค้นหา @sureandshare ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์มีสติทุกครั้งและวิเคราะห์ทุกครั้งในการแชร์
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม